สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ แปด สงขลา กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ทำการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืช โดยใช้ศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อให้ชุมชนมีความสามารถในการพึ่งตนเองได้ โดยทำการวิจัยและพัฒนาตามแนวทางสี่เสาหลักสู่ความพอเพียง ได้แก่ หนึ่ง การรวมกลุ่มเกษตรกรและพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง สอง ปลูกข้าวพืชผสมผสานและพัฒนาเกษตรผสมผสานพอเพียง สาม การแปรรูปและการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร และ สี่ เชื่อมโยงการผลิตพืชกับภาคส่วนต่างๆ
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์ สิทธิพันธ์ ตอนนี้ก็ได้ร่วมในโครงการของสวพแปดเริ่มแรกก็ได้มาคิดปลูกดาวเรืองเพื่อจะทำเป็นดอกไม้หรือว่าบางทีก็ส่งไปขาย ให้กับผู้ที่เขาจะทำดอกไม้ การเตรียมดินนะครับ เราต้องไปสั่งหน้าดินมาจากที่อื่นผสมดินผสมปุ๋ยแล้วก็ทำเป็นร่องไถเป็นร่องนะครับแล้วก็สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็เอามาเพาะเองครับการดูแล โรคนะครับนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยปลูกไปสักระยะหนึ่งนะครับก็มีแมลงเหมือนกับตัวไรตัวอะไรพวกนี้ครับเลยก็สอบถามไปอย่างในโครงการของเรานะครับให้ช่วยมาดูแลให้นะครับเขาก็มาดูแลให้หลังจากนั้นมันก็เจริญเติบโตดีนะครับ ตลาดนี้ก็มีพ่อค้ามารับส่งไปทั่วเลยนะครับ พ่อค้าในเมืองเขาก็เอารับไปวันโกนวันพระนี่ก็ถือว่าขายดีมากเป็นดอกนี่ก็ดอกละบาทห้าสิบถึงสองบาทแล้วแต่เล็กใหญ่แต่ถ้าเราทำเองสามดอกแล้วก็ทำเป็นช่อช่อละสิบบาทขายปลีกช่อสิบบาทไปส่งพ่อค้าก็ช่อละแปดบาท ปลูกถั่วงอกนะครับเป็นถั่วงอกพื้นบ้านนะครับทำแบบพื้นบ้านเลยทำให้ให้เป็นเอกลักษณ์ของปาขาดไปเลยนะครับว่าเป็นถั่วงอกพื้นบ้านที่เราเพาะแบบโบราณโบราณนะครับเพาะแบบโบราณนี้เราจะใช้ตามบ้านเรานี่ก็เรียกว่าเนียงเนียงนะครับการเตรียมก็เมล็ดเราก็ล้างให้สะอาดนะครับคลุกด้วยขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยนี่ก็ต้องเป็นขี้เลื่อยของยางพาราอย่างอื่นนี่ไม่ได้เลยมันจะเป็นสีมันจะเป็นกลิ่นนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ยางพารานี่ก็สีมันกลิ่นมันจะไม่มีและมันก็ขาวด้วยอวบด้วย เอาที่เตรียมที่เราเตรียมเฉพาะก็เป็นเนียงแล้วก็นะครับแล้วก็เอาตะกร้ารองก้นไว้แล้วก็คลุกเข้าแล้วก็ใส่ลงไปเลยลงในเนียง รดน้ำเช้าเย็นสามคืนมันก็หอกขึ้นมาเต็มเนียงเลยสองกิโลนี้เราจะได้ถั่วงอกสิบกิโลนะครับสิบกิโลครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ตลาดนี้ก็ส่งนะครับไปส่งที่ตลาดเตียนครแล้วอีกตลาดชะแลมีสองตลาดที่ผมไปส่งอยู่ราคานี้เราไปถ้าขายปลีกก็ยี่สิบห้าบาทนะครับกิโลยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าไปส่งนี่ก็ยี่สิบบาท ถ้าถ้ามีคนสนใจติดต่อดูงานบ้านเลขที่หกสิบสามทับสองหมู่ที่สองตำบลปากรอศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม ห้า เก้า ถ้าพูดถึงความรู้สึกนะครับคือผมเป็นผู้ใหญ่บ้านและก็เป็นกำนันรวมแล้วทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันนี่ยี่สิบเจ็ดปีนะครับและก็ทำงานในโครงการหน่วยงานเกษตรนี่เขามามาเยอะนะครับทำมามากถ้าเราจะมาเทียบกับตอนนี้นะครับตอนที่สวพแปดเข้ามามันจะไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะปากขาดโมเดลมีหน่วยงานที่เข้ามาแล้วก็ดูแลสนับสนุนติดตามดูแลเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอดแต่ที่ผมสังเกตมาที่นี้ก็ ทุกคนได้ความรู้เยอะนะครับได้ความรู้เยอะ ครับเลยก็นั่นแหละครับ ภาคภูมิใจในหน่วยงานนี้มากครับ
ผลของการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืชโดยใช้ศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ทำให้ชุมชนเกษตรมีพืชผสมผสานที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ สามารถนำสินค้าเกษตรไปสร้างมูลค่าเพิ่ม สามารถเชื่อมโยงการผลิตพืชกับการตลาดการท่องเที่ยวและภาคส่วนการพัฒนาต่างๆ ตลอดจนได้สร้างชุมชนให้มีความสามารถในการจัดการตนเองนำไปสู่การพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน